เพราะว่าในการใช้งานนี่ในเรื่องการปีนป่ายถ้าสูงไปคุณผู้หญิงค่อนข้างจะกลัว
อืม ครับ อันตรายอ่า
ใช่ แต่อันนี้เหมาะกับการที่บางทีเราอาจจะวางของแบบที่นอนต่างๆผ้าห่มนะเก็บไว้ตามตู้ที่สูงนิดนึง
ครับ อ่า นิดนึง ครับผม
ตัวนี้ก็จะได้เพิ่มความสูงขึ้นไปให้เราได้ดีเลย เพราะรับน้ำหนักนะได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยแม็กซิมัมของเขา
อื ม ดีเลย
ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียว
ครับผม
และดีไซน์นี่
นี่เรามาดูดีไซน์ก่อนตัวนี้สีขาวเนาะพี่เมน
ที่ชื่นชอบมากเรื่องของดีไซน์เป็นสีขาวสวยๆเลยพี่คิว
ครับผม
ตัวนี้นะคะขั้นต่างๆนะ บันไดเขาจะมีการเสาะร่องมาให้ด้วย
อืมในเรื่องของอะไรการลื่น
ใช่กันลื่น
ครับผม
บอกเลยว่าสุดยอดมากแล้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียมค่ะพี่คิว
อย่างดีเลย
หนาพี่คิวลองเคาะได้เลยเนี่ยแข็งแรงทนทาน
เคาะพี่มินหรือเคาะเก้าอี้อ่ะเคาะบันได
เออบันไดสิคะพี่คิว